สวัสดีค่ะ DKS update มาแล้วนะคะ วันนี้มินาก็มีเกมมา update เพิ่มเติมค่ะ พร้อมกับข่าวสารในวงการและโปรโมชั่นสุดพิเศษที่ไม่ควรพลาด เรามาดูกันเลยค่ะ วางจำหน่ายอย่างเป็นทางการแล้วนะคะสำหรับเกม Thief กับการออกไล่ล่าขโมยขุมทรัพย์ผจญภัยในเงามืด เกม ที่ต้องใช้
I've been away, but I couldn't tell you where.
กลวิธีต่างๆเพื่อแย่งชิงของที่กาเลตปรารถนาสำหรับใครที่ยังไม่มีตอนนี้สามารถสั่งสินค้าได้แล้วดูรายละเอียดได้ที่ใต้คลิปเลย
Time's moved on. The powers have shifted.
ค่ะ
They left their mark. Crossing the bridge is going to be tricky. But there is no reward without risk.
ต่อไปใครที่รอเกมนี้รีบๆกันเลยนะคะ Titanfall เกมสงครามหุ่นรบที่จะมาระเบิดความมันแบบเต็มพิกัด ตอนนี้ DKS เรามีโปรโมชั่นพิเศษสุดๆ เพียงแค่เพื่อนๆ pre-order สินค้าในวันนี้รับเกมฟรีทันทีอีก1เกม โดยโปรโมชั่นนี้จะจัดถึงวันที่ 11 มีนาคมนี้เท่านั้นนะคะ ได้ยินอย่างนี้แล้วไม่ซื้อไม่ได้แล้วค่ะด่วนนะคะ สินค้ามีจำนวนจำกัด ดูรายละเอียดโปรโมชั่นได้ที่ใต้คลิปเลยค่ะ
Control transferring to pilot.
เรามาดู gaming gear กันมั่งนะคะ Neolution E-Sport Xtreme Gaming Mouse อัปเกรดความแม่นยำให้กับนักเล่นเกม ที่ออกแบบมาเอาใจนักเล่นเกมโดยเฉพาะเพื่อตอบสนองการต้องการ สั่งงานรวดเร็ว พร้อมดีไซน์ที่สวยงามน่าใช้งานจับได้กระชับมือ ทำการควบคุมเคลื่อนไหวเมาส์ได้อย่างเป็นธรรมชาติ ราคาวันนี้เพียง 520 บาท พร้อมโปรโมชั่นพิเศษวันนี้รับฟรี Raptor Mini Mousepad ไปเลยโปรโมชั่นนี้ถึงวันที่ 31 มีนาคมนี้เท่านั้นนะคะ ดูรายละเอียดได้ที่ใต้คลิปเลยค่ะ ต่อไป Razer Deathadder 2013 อาวุธดีมีชัยไปกว่าครึ่ง เพราะทุกเสี้ยววินาทีมีโอกาสพลิกจากแพ้เป็นชนะได้เลยทีเดียว เอาใจคอเกมกับเมาส์ที่ขายดีอันดับหนึ่งและนิ่งที่สุดโดยเซ็นเซอร์ CG ที่ออกแบบให้มีการคำนวณกับแผ่นรองเมาส์ก่อนการใช้งานเพื่อให้เซ็นเซอร์ทำงานได้อย่างดีที่สุดโปรโมชั่นวันนี้สั่งซื้อ Razer Deathadder 2013 ในราคา 1,890 บาท รับไปเลยแผ่นรองเมาส์ Goliathus Small มูลค่า 990 บาทฟรีทันที โปรโมชั่นนี้จัดถึงวันที่ 31 มีนาคมนี้เท่านั้นนะคะ ดูรายละเอียดได้ที่ใต้คลิปเลยค่ะ มา update ข่าวสารในวงการเกมกันบ้างดีกว่านะคะสำหรับทีมพัฒนา Dayz ขยายขนาดเป็น 2 เท่า ดูเหมือนว่าอนาคตของเกมซอมบี้แห่งยุคอย่าง Dayz ในแบบ Standalone จะสดใสอย่างต่อเนื่องเพราะล่าสุดทีมพัฒนาตัวเกมได้ขยายขนาดจ้างคนเพิ่มจนใหญ่กว่าเดิมเป็น 2 เท่าแล้ว ทีมพัฒนา Dayz ได้ออกมาเปิดเผยถึงการพัฒนาขยายตัวของทีมอย่างต่อเนื่อง ซึ่งการขยายทีมดังกล่าวมีขึ้นมาก็เพื่อให้ทีมสามารถเร่งพัฒนา เค้นเอาเนื้อหาใหม่ๆเข้าสู่ตัวเกมได้อย่างรวดเร็ว โดยนอกจากข่าวการขยายตัวแล้วทีมงานยังได้ออกมาเปิดเผยแผนการ patch ใหม่ของตัวเกมในช่วงเดือนมีนาคมนี้ โดยเน้นไปที่การปรุงอาหารภายในเกม นอกจากนั้นแล้วในทีมยังเตรียมปรับปรุงในส่วนของแอนิเมชันการเคลื่อนไหวให้ลื่นไหลมากยิ่งขึ้น โดยตามแผนการที่ทีมวางไว้นอกจากการเพิ่มระบบการปรุงอาหารในเดือนมีนาคม และหากการพัฒนาเป็นไปตามแผนระบบยานพาหนะน่าจะถูกใส่เข้ามาในเกมในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ นี่ก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับแฟนๆ Dayz เลยนะคะ เปิดตัวเกม Action RPG เกมใหม่ Shadow Heretic Kingdom สำหรับตัวเกมนี้ถือได้ว่าเป็นภาคต่อของเกม
The Heretic Kingdoms cry out once more.
Cold Heretic Kingdom เกม Action RPG จากปี
The last hope for salvation
2005 โดยเนื้อหาในเกมนั้นกล่าวถึงภัยอันตรายครั้งใหม่ที่เตรียมบุกทำลายโลก
is a demon that can swallow souls
โดยความหวังเดียวที่หลงเหลืออยู่กับอยู่ในมือของจอมมารปีศาจผู้กลืนกินวิญญาณ ที่น่าสนใจคือผู้เล่นนั้นจะได้รับบทบาทเป็นเจ้าปีศาจดังกล่าวภายในเกม
and control tortured humans.
โดยผู้เล่นสามารถสลับไปมาระหว่างมิติธรรมดาและมิติแห่งความมืดได้
But who is the master?
ผู้เล่นยังสามารถ บังคับเพื่อนร่วมทีมคนอื่นได้อีก
And who is the
3 คน โดยทีมพัฒนาโฆษณาไว้ว่าตัวเกมจะเต็มไปด้วยทางเลือกต่างๆ ซึ่งส่งผลอย่างแท้จริง รวมไปถึงระบบการต่อสู้ที่จำเป็นต้องวางแผน ไม่ใช่กระหน่ำคลิกศัตรูเพียงอย่างเดียว
The Demon Age begins in 2014. Shadows, Heretic Kingdoms.
จัดหนัก Titanfall ใช้พื้นที่ความจำจุกว่า 48 จิก ตะลึงกันไปตามๆกันเมื่อเกมเมอร์คนหนึ่งได้ทวิตไปถามทางวินส์แซมเปราผู้อำนวยการสร้างเกม Titanfall ว่าตัวเกม Titanfall บน PC มีขนาดเท่าไหร่ จะได้ตัดสินว่าควรซื้อแบบกล่องหรือดิจิตอลกันแน่ ซึ่งทางวินแซมเปราก็ตอบกลับมาให้หลายคนร้องเฮ้ยพร้อมๆกัน ดาวน์โหลดประมาณ 21 จิก และใช้พื้นที่ทั้งหมดโดยประมาณ 48 จิก เมื่อติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว และใช้พื้นที่ทั้งหมดโดยประมาณ 48 จิก เมื่อติดตั้งเกมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ใหญ่สมกับเป็นเกมฟอลยักษ์จริงๆเลยค่ะ เพื่อนๆก็อย่าลืมสำรองฮาร์ดดิสก์กันเอาไว้ด้วยนะคะ จัดหนักแน่นอน แล้วก็ทิ้งท้ายย้ำโปรโมชั่น Titanfall กันอีกครั้งนะคะ pre-order วันนี้แถมฟรีทันที 1 เกม ถึง 11 มีนาคมนี้เท่านั้นนะคะ
Transferring to pilot.
แล้วก็หมดแล้วนะคะสำหรับสินค้าและข่าวสารที่นำมา update กันในวันนี้สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจสินค้าอื่นๆเพิ่มเติมสามารถดูได้ที่ dks.in.th เดี๋ยวมิน่าขอตัวไปเคลียร์ฮาร์ดดิสก์รอลง Titanfall กันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย